นนทนันเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ
ใครกันล่ะเนี่ยฮะแจ๊ดปากมาอาชีพมือปืน
อ้าวสวัสดีให้มันดีๆหน่อยสิ นี่ฉันไวกับไกลปืนนะ ฉันรับจ้างจับขโมย
ตำรวจไม่มีปัญญาจ้างคุณหรอก
ตายตาย วะเขาไม่ได้มาฆ่ามาให้เธอฆ่า นี่เธอยอมสละชีวิตเพื่อด็อกเตอร์เหรอ ชีวิตฉันไม่มี ฉันเป็นอสูรของกงกงที่พร้อมจะฆ่าทุกคน อสูรที่ไม่มีสำนึกหรือยอมสละชีวิตแทนคนอื่น ชีวิตนี้มีความหมาย ถ้าเธอสามารถเผชิญหน้ากับตัวเองได้
สวัสดี TikTok ในคลิปนี้ผมมีภาพยนตร์จากฝั่งฮ่องกงและเป็นภาพยนตร์แอคชั่นประเภทแอคชั่นฮีโร่ มาแนะนำให้ทุกท่านได้คลิกเข้ามาชมรายการทาง TikTok Box set หนังตระกูลสวยประหาร ในกล่องนี้บรรจุถึง2ภาคด้วยกัน ภาคแรกก็คือ The Heroic Trio หรือสวยประหารหนึ่งในปี 1993 เรื่องราวของเด็กทารก 18 คนที่ถูกองค์กรลับจับตัวไป หายตัวอย่างลึกลับ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของสามสาวสวยประหาร หาเด็กทารกที่หายไปให้กลับคืนมาสู่อ้อมอกผู้เป็นพ่อและแม่ เรื่องราวชวนติดตามของสามสาวสวยประหาร ที่เป็นหนังแนวฮีโร่ ออกแนว Wonder Woman แต่เป็นภาพยนตร์ฝั่งฮ่องกง ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังทุ่มทุนสร้างมากกว่า 80 ล้านเหรียญดอลลาร์ฮ่องกง เพื่อจะเนรมิตยุคสมัยให้ดูออกแนวอนาคต และชวนรับชมได้ตลอดทั้งเรื่อง พร้อมกับฉากแอคชั่นอลังการ ภาพยนตร์เรื่อง The Heroic Trio สวยประหาร ในปี 1993 นำแสดงโดยแอนนิต้ามุยหรือเหมยเยี่ยนฟัง แม็กกี้ชุงหรือจางมันอี้ มิเชลโยหรือหยางลี่ซิง และเป็นผลงานการกำกับของตูชี่ฟงหรือจอห์นนี่ทู และในส่วนของภาคที่ 2 นี้เรื่องราวเข้มข้นขึ้นมาอีก The Executioner หรือสวยประหารภาค 2 จะมีความแตกต่างจากภาคแรกโดยสิ้นเชิง อัดแน่นไปด้วยฉากดราม่าชวนเสียน้ำตา การระเบิดนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ที่เกาะฮ่องกง และหลังจากการระเบิดนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ น้ำบริสุทธิ์เป็นน้ำที่หายากจึงเป็นหน้าที่ของสามสาวสวยประหารที่แยกย้ายกันออกตามหาน้ำ เรื่องราวจะเป็นยังไง อย่าลืมหา box set นี้มาชมที่บ้านกันครับ The Executioner หรือสวยประหารภาค 2 ในปี 1993 นำแสดงโดย เหมยเยี่ยนฟาง จางมันอี้ มิเชลโย ร่วมด้วยแอนโทนีวอง และกำกับการแสดงโดย จอห์นนี่ทู หรือตูชี่ฟง ขอบคุณสำหรับท่านที่กดเข้ามาชมรายการทาง TikTok ในคลิปหน้าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไร โปรดติดตามรายการทาง TikTok สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
20,000 คนแน่เพราะฉะนั้น เราต้องควบคุมสถานการณ์ให้ดี หน้าที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อย่าให้เกิดเป็นจลาจลขึ้นมาได้นะ
รัฐบาลบอกว่าข้างนอกมีแหล่งน้ำ แต่เพราะอะไร พอแต่ละคนไปหาแหล่งน้ำที่ว่านั้น กลับถูกสารพิษจะล้มตายกันหมด ใช่เพราะอะไรทำไมเพราะอะไรเพราะอะไร
แม่ก็ได้แต่ปลุกระดมชาวบ้านน่ะละว่า
เราจะเป็นเพื่อนกันเสมอ
Talk about movie by Samuel.